สวัสดีค่ะ จ๋า ยุภาวรรณ อมรดิต ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด ประชาสัมพันธ์ ติดต่อประสานงานศูนย์สาขาและสมาชิกสัมพันธ์ สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย วันนี้นะคะเราจะมา บอกเรื่องหลักสูตรที่จะเปิดอบรมภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้กับหลักสูตร นวดหน้าสวยด้วยตัวเองนะคะ โดยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมกับเราด้วย เดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์กับประวัติโดยย่อของอาจารย์กันก่อนนะคะ อาจารย์พนชาบุญมาหรืออาจารย์ชานะคะ ตำแหน่งกรรมการบริหารสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข ผู้อำนวยการและกรรมการผู้คุมสอบศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารร้านเรือนสุขภาพและร้านนชาแอนด์สปามาสซาจพระรามสอง ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านการนวดเสริมความงาม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ มีใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย สาขานวดไทย ผดุงครรภ์ไทย ซึ่งอาจารย์จะมาสอนเราในคอร์สนี้ ขอเชิญอาจารย์ค่ะ อาจารย์ชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ การนวดหน้านะคะ เป็นการดูแลนะคะ ผิวหน้าตัวเองนะคะ ไม่ว่าชายหรือหญิงนะคะ ก็ให้ความสำคัญนะคะ การดูแลผิวหน้าของตนเองนะคะ
อืม
การนวดหน้านะคะ เป็นการชะลอวัยนะคะ ดูแลผิวหน้านะคะ คลายความตึงเครียดนะคะ ทั้งหมดนะคะ อ่า สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ
อืม
ทำงานไม่มีเวลาที่จะไปร้านนวดร้านสปานะคะ ก็สามารถที่จะนวดตัวเองได้ภายใน สิบ นาทีนะคะ สี่ ขั้นตอนนะคะ
อืม
ทำติดต่อกัน สิบห้า วันนะคะ เห็นผลชัดเจน และถ้าเกิดทำต่อเนื่องนะคะ ก็จะสามารถชะลอวัยได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีเลยค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเรียนนวดนวดหน้าด้วยตัวเอง สิบ นาที สี่ ขั้นตอนช็อตเด็ดเลยค่ะ หน้าใส แต่ว่าไม่ได้ได้สวยอย่างเดียว สามารถรักษาสุขภาพประการโรคที่เราเป็นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ใช่ ได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะช่วยกระชับผิวนะคะ แก้ปัญหาลดริ้วรอยจุดด่างดำ
อืม
ฝ้ากระนะคะ
อืมอืมอืม
รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านะคะ ลำคอนะคะ
ค่ะ
เหนียงใต้คางนะคะ ปากตก ตาตก หางตาตกนะคะ ได้หมดเลยนะคะ
ออฟฟิศซินโดรมได้ไหมคะอาจารย์
ออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ แล้วแก้ปวดหัวไมเกรน
อืม
ตาพร่ามัวนะคะตาพร่า
อ่าสำคัญค่ะ อ่าฮะ
ปรับรูปหน้าสำหรับคนที่รูปหน้าไม่เท่ากันนะคะ
อืม
ปรับให้สมดุลกันได้ด้วยนะคะในหลักสูตรนี้นะคะ
อืมอืม อ่า แล้วก็มาดูว่าในขั้นตอนนะคะในระหว่างการเรียนสองวันนี้นะคะ มันจะมีขั้นตอนการทำอะไรแล้วประโยชน์ที่เราจะได้คืออะไรบ้างคะ
ก็เนื้อหารายละเอียดในการเรียนก็จะมีสองหัวข้อหลักค่ะ เราจะสอนลึกนะคะ คล้ายๆกับที่เราสอนสร้างอาชีพเลยนะคะก็จะมีภาคของความรู้นะคะ
โอ้
แล้วก็ภาคปฏิบัติ
ค่ะค่ะ
ภาคของความรู้ก็จะมีเนื้อหาเรื่องโครงสร้างผิวหนังนะคะ
อืม
การวิเคราะห์ผิวของตนเองนะคะระบบกล้ามเนื้อ
อืม
ระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวหน้านะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ
โอ้คือสำคัญเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ในภาคปฏิบัติของเรานะคะ ก็จะมีหลายขั้นตอนมากนะคะ ก็จะมีการ
อืม
cleansing นะคะ การสครับผิวหน้า การยกกระชับใบหน้านะคะแล้วก็การกัวซาหน้า
อือฮึ
แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ
โอ้โห
ปรับรูปหน้าให้สมดุลนะคะและที่สำคัญนะคะ
อืม
การมาร์กหน้าของเราในวันนี้นะคะ ก็จะใช้การมาร์กหน้าด้วยทองคำ
ทองคำ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ การทำหน้าด้วยทองจะบอกก่อนว่าศาสตร์เรื่องทองค่ะ ทองมันเหมือนสมัยโบราณมาแล้วนะคะแม้กระทั่ง่
ใช
คลีโอพัตรายังใช้ทองคำรักษาตัวเองให้ดูอ่อนเยาว์และอ่อนวัยกับคลาสนี้เราก็มีการสอน
ใช่ค่ะ สอนการสลายแผ่น
อ่าฮะ
ทองคำนะคะ บนใบหน้า ซึ่งเราก็จะมีแผ่นทองคำนะคะ อันนี้ตัวนี้นะคะ สี่คูณสี่นะคะ ก็จะช่วยแล้วก็นำตัวนี้นะคะ มาช่วยสลายลงบนผิวหืน้านะคะ
อ ม
และบวกกับเทคนิคการนวดด้วยมือของเรานะคะ ในการยกกระชับด้วย
อืมปกติแล้วอะค่ะการใช้ทองคำกับผิวกับเราเองอะนะคะจะบอกว่าถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเป็นทองคำ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของอาจารย์นี่คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อทองคำที่บริสุทธิ์แท้จริงๆนะคะแล้วก็ได้รับเลขที่จดแจ้ง อย. ถูกหลักเกณฑ์มาตรฐานแน่นอนเพราะว่าอาจารย์คัดสรรทุกอย่างให้กับพวกเราอะค่ะทุกอย่างต้องดีต้องดีที่สุดเพราะฉะนั้นการทำอะไรนะทองคำเข้าหน้าตัวเองด้วยมือตัวเองมันดูยากแต่มันไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเราก็จะมาทำหน้าตัวเองกันในวันนั้นเลยนะคะ
มันไม่ยาก อือฮึ
นอกจากแผ่นทองคำแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราจะนำมาให้ทำกลับบ้านในช่วงเวลา สอง อาทิตย์ เพื่อจะได้เห็นผลก็จะมี
อือฮึ
cleansing สครับนะคะ ตัวนวดนะคะ แล้วก็ตัวมาร์ก แล้วก็ที่จะได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นหยกค่ะ อันนี้มูลค่าก็ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่เกือบ สองพัน นะคะ อันนี้เราก็จะ
ให้
แถมให้เลยค่ะ
ก็คือจริงๆอะค่ะ เรียนแล้วนะคะ จบแล้วจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจะไปทำอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก ก็สามารถจบคอร์สนี้แล้วทำได้เลยนะคะ จะบอกว่าจบแล้ว จะบอกว่าจบแล้วมีใบประกาศรองรับจากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะคะ ว่าจบคอร์สนี้จริงทำงานได้จริง และทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นตรงหน้าเราตอนนี้นะคะ อาจารย์ชาให้นักเรียนทุกท่านในคลาสนี้ฟรีให้เลยให้โอกาสไปทำอาชีพไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากคลาสที่เราลงเรียนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ หลังจากจบแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ดูแลคนในครอบครัวนะคะ
อืม
ดูแลคนใกล้ชิดนะคะ
อืม
แล้วก็สามารถสร้างอาชีพต่อยอดได้เลยในหลักสูตรนะคะ ต่างๆ เช่นหลักสูตรสปาหน้า สปาหน้าทองคำนะคะ หลักสูตรของการยกกระชับ หลักสูตรของการปรับสมดุล
อืม
นะคะ ใช่ แล้วก็การนวดศีรษะคอบ่าไหล่ พวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไปทำสร้างอาชีพได้เลยให้บริการ
นะคะ อบรมกันที่นะคะ สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยในกระทรวงสาธารณสุข ติดต่อสมัครสอบถามนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านล่างนี้เลยมีทุกเบอร์นะคะ โทรมาได้เราพร้อมยินดีรับและสอบถามเข้ามาตอบได้ทุกอย่างใช่ไหมคะอาจารย์ จะบอกว่าเคล็ดลับนิดนึง
ใช่ค่ะ
คลีโอพัตรายังใช้ทองคำดูแลผิวและสวยที่สุดแล้วคุณล่ะคะ รออะไร เข้ามากับเราหลักสูตรนี้ ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ กับราคาคอร์สเท่านี้เท่านั้น สามพันเก้าร้อย บาท ที่นี่ที่เดียว พวกเราสองคนรอคุณอยู่นะคะอาจารย์ งั้นก็ตอนนี้ bye bye นะคะ ติดต่อตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ